สวัสดีค่ะ วันนี้แป้งมาแนะนำการสร้าง QR code ง่ายๆ ภายใน 1 นาทีค่ะ สำหรับเว็บที่เอาไว้สร้าง QR code ของเรามีชื่อว่า meqr.com ค่ะ เป็นเว็บที่สามารถสร้าง QR code ได้ง่ายๆ ภายใน 1 นาที เราไปดูกันเลยว่าทำยังไง ก่อนอื่นนะคะ เราเข้ามาที่หน้า Google ค่ะ แล้วก็พิมพ์คำว่ามี QR ลงไปนะคะ มันจะขึ้นมาแบบนี้นี่เลยเห็นไหม www.meqr.com กดเข้าไปในลิงก์แรกเลยค่ะ นี่ค่ะ พอกดเข้ามาหน้าตาของมันก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เราก็เลือก type ของ QR code ของเราได้เลยว่าจะต้องการเป็นแบบไหนเป็นรูปภาพเป็นลิงก์เป็นไฟล์ PNG ในตอนนี้นะคะ แป้งเลือกเป็น PNG เป็นรูปภาพนั่นเองนะคะ เราก็กดอัปโหลดเข้ามาติ้งค่ะ หลังจากที่เราอัปโหลดไปแล้วค่ะ เราก็กดคำว่า create code ค่ะแท้แดม นี่ไง QR code ของเราได้มาแล้ว เราสามารถเลือกสีใส่สีอื่นลงไปได้นะคะ เลือกโลโก้ของ QR code ของเราก็ได้ work มากๆเลย แล้วก็ด้านล่างจะมีกรอบให้เราใส่ QR code ของเราไปด้วยนะคะ จะเลือกแบบที่เราชอบเลือกตามใจเลือกแบบฟรีสไตล์ได้เลย เลือกได้แล้วกดดาวน์โหลด QR code ค่ะ แค่นี้เราก็ได้ QR code ง่ายๆแล้วเห็นไหม1 นาทีทำได้แน่นอนนะคะ เมื่อเราได้ QR code มาแล้วนะคะ เราก็เอา QR code ไปใส่งานของเราเพิ่มความกิ๊บเก๋ยูเรกาเข้าไปอีกเลย เรามาดูกันว่า QR code ของเราจะสแกนได้ไหม ติ้งนี่ไงมาแล้ว QR code กดลิงก์เข้าไป ก็จะได้มาเป็นหน้าตาแบบนี้ค่ะ นั่นก็คือเป็นรูปภาพรายงานผลการปฏิบัติงานของเรานั่นเอง ดูเก๋ไก๋ไหมล่ะ ก่อนจากกันไปครูแป้งฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ครูแป้งทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย